ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณสำหรับคุณที่เจอไพ่ใบนี้นะคะ อาจารย์ ดูให้ในช่วง เจ็ด วันนี้แล้วกัน หรือ หนึ่ง อาทิตย์แล้วกันนะคะ หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะลูกนะ ทีนี้อาจารย์จะดูในหัวข้อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอะไรอยากจะบอกคุณ อยากจะเตือนคุณไหม หรือมีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณหรือเปล่า อาจารย์จะเปิดไพ่ให้ ห้าใบนะคะ เปิดให้ห้าใบนะ ดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั้น ท่านมีอะไรอยากจะตักจะเตือนอยากจะบอกกล่าว หรือมีอะไรอยากจะแนะนำแนะแนวอะไรหรือเปล่านะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายนะคะ ฝากติดตามฝากแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะ ไพ่ใบแรก อืม อาจารย์มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ คอยมองคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอะไรยังไงนะคะ ท่านอ อยู่เบื้องหลัง นะคะ รู้ว่าคุณเป็นอย่างไร รับรู้แล้วก็รับฟัง คือประมาณว่าบุญสัมพันธ์ถึงคุณอยู่แล้ว คุณเองก็บุญสัมพันธ์ถึงท่านอยู่แล้วนะ ท่านก็เหมือนรับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณ ท่านจะรู้อยู่สองเรื่อง หนึ่งเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ที่สุด นะคะ แล้วก็สองเรื่องที่คุณทำแล้วดีที่สุด ก็คือเช่นการทำบุญทำทาน การคิดดี การปฏิบัติดี นะคะ และบางครั้งคุณมีเรื่องทุกข์ใจมากๆ นี่คือท่านจะสื่ออยู่สองอย่างนี้นะ อ่า ต่อไป อื้อหือ คุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภ คุณมีโอกาสจะได้เงินได้ทองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชา นะ ขอเงินได้เงิน ขอทองได้ทอง ขอบ้านได้บ้าน ขอที่ดินได้ที่ดิน ขอธุรกิจที่ดีก็ได้ธุรกิจที่ดี แสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่ปฏิบัติดีมากๆเลย นะ คุณถึงขออะไรท่านก็ให้คุณอยู่เสมอ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี้อาจารย์มองว่าการเงินของคุณมีการ เปิด ดวงการเงินเปิด infinity มากขึ้น มีการใช้ มีการรับ มีการหมุนเงินที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนเนี่ยติดขัดเรื่องเงินมากเลยนะ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะเงินเข้าเงินออกหมุนเงินได้ดีแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องระวังเรื่องการเงินอยู่นะ ช่วงนี้แล้วกันนะคะ ช่วงเจ็ดวันนี้ แต่ว่ามีเงินเข้ามานะ ไม่ตกอับอะค่ะ อ่ะ ไพ่ใบต่อไปกำลังจะบอกว่า อาจารย์มองว่า ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จากร้าย สู่ดี พูดง่ายๆเนาะ จากร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอุทิศบุญกุศล ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนนะ เป็นคนที่ชอบอุทิศบุญกุศล ทำบุญก็ชอบแผ่บุญกุศล อ่า เขาเรียกว่าแผ่บุญเผยแผ่บุญ คอยอุทิศบุญให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งอะไรต่างๆนะ คุณจะอุทิศให้ตลอด อุ๊ย อย่าละทิ้งนะ ทำนะ ทำเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นมากๆเลยแล้วก็เหมือนแบบรอจ่อแล้วแหละ ที่จะให้พรที่คุณได้ขอนั้นนะคะ เมื่อกำลังบุญของคุณนั้นมาถึง ไพ่ใบสุดท้ายกำลังจะบอกคุณว่าอีกนิดเดียวจ้ะ อีกนิดเดียวนะ จินตนาการเลยนะลูก เหมือนเรากำลังแบกอะไรหนักๆ เดินทางไปสู่ที่ใดที่หนึ่ง แล้วมันใกล้จะถึงแล้วนะคะ พอมันถึงปุ๊บเนี่ย เราก็จะวางกองไม้กองนี้ลงกับพื้น กองไม้นี้อาจจะเป็นไม้ที่เราไว้สร้างบ้าน อาจจะเป็นไม้ที่เราไว้ก่อฟืน หรืออาจจะเป็นไม้ที่เราจะเอาไว้ทำอะไรบางอย่างนะ ให้จินตนาการเลยว่า สรุปเลยก็คือว่าสิ่งที่คุณหวังรอคอยอยู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะมาถึงคุณในอีกไม่นานนี้แล้วนะคะ ขอให้อย่าลดละการปฏิบัติการสร้างบุญอุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สรรพสัตว์รอบตัวของคุณนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณนั้นล้วนแล้วแต่ต้องเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าบุญกรรมนำส่งบุญกรรมนำพาให้มาเจอกัน แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ คุณก็มีบุญมีกรรมร่วมกันมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณเป็นลูกเป็นหลาน เป็นคนรักก็แล้วแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่มีกรรมมีบุญร่วมกันมานะคะ การที่คุณจะทำบุญหรืออุทิศบุญให้เขาทั้งหลายที่อยู่รอบตัวคุณนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ มันเหมือนกับเราได้ทำบุญ เราได้ขอได้สร้างบุญได้อโหสิกรรมให้กันและกันนะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยให้พรคอยให้โอกาสที่ดีกับคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลดละการปฏิบัติดีทำดีและแผ่บุญกุศลนะคะ